แถวนะครับเป็นแถวสองแถวนะ
แถวเลยนะครับแถวรอเรียงสองเลยนะครับ
ต่อแถวนะครับสองแถวความเรียบร้อยนะอย่าไปเบียดกันครับชุลมุนนะครับเข้าแถวสองแถว ความเรียบร้อยครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ทุกคนนะ จะช้าจะเร็วก็ได้ครบท่านนะแต่เราให้เป็นระเบียบหน่อยเพราะเวลาท่านถ่ายภาพมา มัน เรามันหาสิ่งได้
ออกซ้ายขวาเลยครับออกซ้ายขวาเลย ต่อแถวเลยครับต่อแถวเข้ามานะฮะเอาเอาวางข้างบนนี้เลยครับวางข้างบนนี้ เข้ามาเลยครับนั่นนะครับเข้ามาใกล้ๆนะครับเข้ามาอีกครับเจ็บเข้ามาอีก
พี่เด็กเอาตอนนี้ก่อน
ฮะ
เสือ
เอามาเลยเนี่ย
น้องมาแล้ว
เขาปูนั่งกันแล้วขอกระโถนมาลูกนึง
ลูกมาเราดูน่ารักด้วย
กระโถน เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
ไปได้ครับพอได้ ขออนุญาต
เข้ามาเลยครับออกซ้ายขวาเลยนะครับใครจะถ่ายรูปรอที่หลังนะครับใครจะถ่ายรูปก็หลวงตารออีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ่ายรูปรออีกรอบหนึ่งจะได้รูปสวยๆนะครับ ผู้หญิง กรุณาช่วยรวบมัดผมด้วยนะครับช่วยรวบมัดผมด้วยเพราะลมแรงนะครับ
นะครับร่วมเรียบร้อยนะ
นะผู้หญิงขอให้มัดผมให้เรียบร้อยนะครับ มาประเคนเลย วาง
เรียบร้อยครับ
เข้ามาอีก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 อ่านั่นแหละ เข้ามาเข้ามาใกล้ๆวางนี้วางนี้สองแถวนะครับสองแถว
ไม่ต้องแย่งกันนะครับสองแถว
ใครจะถ่ายรูปรอทีหลังอีกนะฮะนั่งรอเดี๋ยวได้ถ่ายรูปสวยๆครับ
ทุกคนนะได้ กราบท่านก่อนนะครับเดี๋ยวออกมาแล้วค่อยถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปเดี่ยวก็ได้
ไก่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  ขอถวายก่อนค่ะ
ห้ามถูกตัวหลวงตานะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ปัจจัยก็ไม่ต้องถวายนะครับท่านไม่รับ เก็บไว้ดูแลครอบครัวเรา
เอาเลยวางข้างบนเลยครับวางข้างบนเลย บนเลยนะครับ ข้างๆเลยนะครับออกซ้ายออกขวาเลยครับ ผ้านี่ครับผ้า ไปมาใกล้ๆครับ เข้ามาใกล้ๆเลยครับเอามาวางข้างบนเลยวางข้างบนเลยวางเลยครับ วางครับ นี่นะครับ หยิบผ้าออกเลย วางข้างบนเลยครับวางข้างบน วางข้างบนนี่ครับ ผ้าออกเลยครับ เข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆเลยนะครับใครยังไม่ได้กราบขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เขาถ่ายรูปแล้วนะครับ อ่าหมดหรือยังครับที่ขึ้นมากราบหมดหรือยังครับ หมดหรือยังครับ อ่าหมดแล้วทีนี้สองแถวเหมือนเดิมครับ เป็นชุดนะฮะชุดที่ขึ้นมาถ่ายรูปเหมือนเดิมฮะคอยอยู่ข้างล่างถ่ายทีละชุดนะครับ ถ่ายทีละชุด ฮะได้ได้ถ่ายภาพสวยๆนะครับ อ่าอ่านะครับ เปิดเปิดช่องกลางฮะจะได้เห็นหลวงตาเปิดช่องกลางจะได้เห็นหลวงตาทีละชุดนะครับทีละชุดเข้ามาที ฮะทีละชุดนะฮะทีละชุด ชุดชุดหนึ่งกี่คนก็ได้แต่ทีละชุดนะครับให้เป็นทีละชุดนะฮะแล้วแต่ท่านจะขึ้นมากี่คนแต่ให้เป็นทีละชุดนะครับจะได้รูปสวยๆ อ่าเสร็จยังครับเสร็จแล้วเอาออกเลยครับแล้วชุดต่อไปเข้ามาเลยครับเข้าแถวเป็นชุดนะฮะเข้าแถวเป็นชุด อ่าเข้าแถวเป็นชุดนะครับเข้าแถวเป็นชุดจะได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ อ่าเปิดตรงกลางฮะจะได้เห็นหลวงตานะครับนั่นนะครับนั่งเปิดตรงกลางนะครับจะได้เห็นหลวงตานะครับ ถ่ายเลยฮะเป็นชุดเลย
เออเอาชุดใหญ่ก็ได้มาให้ครบจ้ะ มันจะได้
เสร็จเร็วๆ
มันจะได้เสร็จไวๆมันจะได้เสร็จไว
อีกคนนึงมา
ๆคุณมันจะได้เสร็จไวๆ
ไอ้ข้าวหอม
มานี่ลูกมามามาน้ำฝนอยู่ตรงกลาง
ไม่มีกอง
ปีทั้งสองข้างขยับอีกนิดนึง
โอเคครับชิดซ้ายใครอยู่
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะถ้าเข้าก็
ได้ได้
เตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วนะครับเข้าสองข้างเนาะ
มันดูกันแหวกตรงกลางนะจะได้เห็นภาพนะครับเห็นภาพตานะครับ เข้าเป็นชุดๆไปนะครับ
ค่ะแล้วนะคะ
นั่งตรงบันไดข้างล่าง